ครองแผ่นดินโดยธรรมตามดำรัส ประกาศชัดปรัชญาพาสยาม ดั่งพ่อชาติฉัตรเกล้าทุกคราวยาม ถวายความสักการะพระพ่อไทย ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักทางหลวงที่หนึ่ง กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ราวอยู่อยู่ตะวันมาพลันดับ ดาราวับวูบหายไปเสียสิ้น เสียงโหยเสียงไห้ในแผ่นดิน ดั่งยลยินยันสรวงด้วยปวงไทย ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชันสูตร สำนักชลประทานที่ สิบสอง กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พระเสด็จสถานพิมานมาศ บรมอาสน์อัคเรศวิเศษสวรรค์ ข้าพระบาทราชนบอภิวันท์ เอกราชันสถิตใจไทยนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบรมธาตุ สำนักชลประทานที่ สิบสอง กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สายลมเสียงเศร้าหนาวเพลงโศก ธารวิโยคคลื่นลั่นเกลียวปั่นป่วน ผสกแซ่เสียงร่ำเสียงคร่ำครวญ สุดกำสวนพระพ่อชาตินิราศไทย ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ แขวงทางหลวงสงขลา สำนักทางหลวงที่ สิบแปด กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม อัครราชันมิ่งขวัญชาติ บงกชบาทยาตราดลฟ้าใส ปางเสวยสวรรครรลาลัย ผสกไท้ทั่วด้าวหนาวน้ำตา ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานชลประทานที่ สิบหก กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์